สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ WHATEVER ขึ้น ขึ้นเทคตรงนี้นะ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบโมงเกือบ สิบเอ็ดโมงนะก็ตื่นมาได้สักพักละ สิบกว่านาที ก็วันนี้มีภารกิจนะครับ ต้องไปช่วยเจ้าคิมยกของขึ้นมาแต่ตอนนี้มันยังไม่มาเลย เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูก็ได้อาจจะแค่แวบๆเดียวเพราะว่าต้องยกของนะถ่ายไปยกไปมันลำบากนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เด็กฝึกงานเดอะซีรีส์เช้าวันที่แปดนะจ๊ะ อืมจะมีอะไรถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกัน ไป เช ตอนนี้เจ้าขิมก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปแบกของ ไป เอากุญแจกูไปด้วย งูกุญแจกูเป็นยังวะ โอ้โห นี่โอ้โห ชุดอย่างพร้อมอะแล้วมึงดูกู ใส่รองเท้าแตะกูแบกได้ไอ้เหี้ย ไหนวะ
หลอกกูนี่
เอานี่ไง อือหือ ไอ้คิมเซฮายดิ
ใครอ่ะ
บล็อกบล็อก
โอ้ ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เรานั้นลงไปยกของก็ขึ้นมาเสร็จแล้ว เวลาก็ผ่านไปประมาณนานอยู่นะนี่จะสี่โมงแล้วหลังจากยกของเสร็จนะครับที่ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่ามันยกลำบากก็เลยไม่ถ่าย แล้วก็ผมก็ขึ้นมานอนนอนแบบนานมากจนถึงเนี่ยสี่โมงแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ววันนี้หมดแล้วตอนเช้าก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายรีวงรีวิวข้าวไว้นะแต่ถ่ายตอนเย็นแล้วกันถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศถ่ายข้าวเย็นบ้างถ่ายแต่ข้าวเช้าก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับนั่งดูข่าวการเมืองแล้วก็บ่นไปด่าไปนะครับวันนี้คนติดเชื้อตั้ง เจ็ดพัน กว่าคนนะครับผมก็นับวันมันก็ยิ่งเยอะขึ้นอ่ะแบบว่ารัฐบาลก็ช่วยอะไรไม่ได้นะเออเหี้ยครับผมก็ขี้เกียจพูดมาแล้วผมก็ด่าทุกวันแหละเออก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็นแล้วกันไม่มีอะไรละวันนี้เซ็งเจออีกทีตอนเย็น สวัสดีครับก็วันนี้ก่อนจะจบวันนะครับผมก็ได้เห็นข่าวว่ารัฐบาลเขาจะประกาศล็อกดาวน์อีกแล้วนะครับสิบสี่วันความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าเออคงจะทำไม่ได้เหมือนรอบแรกๆนะครับเพราะว่าคือมันประกาศล็อกดาวน์มาหลายรอบแล้วใช่ไหมแล้วแบบว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่เคยดีขึ้นไม่เคยฟื้นฟูดีขึ้นแล้วแบบทีนี้มาแบบว่าประกาศให้ล็อกดาวน์แบบจริงจังนะครับคือผมคิดว่าผู้ประกอบการต่างๆหรือว่าคนที่มีอาชีพต่างๆนี่คือไม่มีรายได้แล้วไม่มีแบบว่าตังเข้ามาแล้วความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมคิดว่าน่าจะเกิดการประท้วงหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับเกิดขึ้นแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ต่อไปนะครับผม keep fighting ไว้ครับผมก็สู้อยู่เหมือนกัน <laughs> มาอย่างที่บอกไว้เรา มารีวิวข้าวเย็นดีกว่า ก็เหมือนเดิม กินเหมือนเดิม นี่ คั่วกลิ้งร้านเดิมเลย กินให้ดูสักหน่อย อร่อยเหมือนเดิม ก็สรุปวันวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำอะไร เอ้ย มีทำอยู่เมื่อเช้า ไปขนของช่วยเจ้าขิม ก็ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็มีไปยกของตอนเช้า แล้วก็ขึ้นมานอน ขึ้นมานอนเสร็จไม่มีอะไรทำ นั่งดูข่าว การมงการเมืองอะไรก็ว่าไป แล้วก็ตอนเย็นมีฝนตกด้วย วันนี้คงนอนสบาย เย็นนี้เหมือนเดิม ก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ See you tomorrow บ๊ายบาย